บายดีพี่น้อง สบายดี
สบายดีปะลุง
FC ทุกท่าน โอ้ย งามเด้ ทุญากลับลง สบายดีปะลุง เออ หันเด้นะ <laughs> สบายดีพี่น้อง สิขึ้นไปเฮือนอันป้าดำพี่น้องเอ้ย FC ที่ฮักแพงเพิ่นฝากของมาให้ หากบ่ฮู้ว่าเป็นพี่ช้าง หากก็ลงไปหับเอามาให้เพิ่น มาค่ำนี่พี่น้องเอ้ย แม่ปุ้ง เมือ กำลังไปพี่น้อง อันพี่เลี้ยง อันนั้นนะ พี่เลี้ยงน้องอาเต้กับน้องดาว อยากไปนำ แต่ก็บ่ฮู้ว่าในกล่องมีหยัง ก็ไปลุ้นเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ขอบใจ FC เพิ่นเด้อที่ฝากมาให้แม่ป้าดำเฮาเนาะ สาวซุยลงไปเอามื้อนี้ก็บ่ได้ถ่ายคลิปตอนอันลงไปเอาให้พี่น้องเบิ่ง เพราะว่าฟ้าก็ครึ้ม ฝนก็อยากตกเนาะพี่น้อง ฟ้าก็ฮ้องก็ปานนี้ สิโหมดเครื่องบินถ่ายก็ย้านตายดำคือหลือพี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง ก็เลยมาถ่ายตอนขึ้นมาแล้วก็สิไปแกะนี่เนาะ ค่ากล่องเพิ่นก็เอานำอยู่ 400 บาทพี่น้อง สาวซุยลงไปเอาให้เพิ่น เพิ่นว่ามันเอาข้ามมายาก ปกติกล่องส่ำนี้ก็
200
200 มันบ่ได้ใหญ่เด้พี่น้อง มันเป็นกล่องน้อยๆ แต่นี่เพิ่นว่ามันเอาข้ามมายาก เพิ่นก็เลยเอากล่อง 400 บาทเต็มๆ เลยพี่น้องเอ้ย
กับปุนปุน
นี่ได้พี่น้อง มานำนี่ได้พี่น้องเอ้ย นี่เห็นแต่หัว โอ้ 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 อ้าโถ ปาดโถ ขี้ตมเต็มเต็ม เต็มเต็มเลย นะพี่น้อง มาฮอดแล้ว มาถึงเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง ถึงเฮือนแม่ป้าดำ ข่อยก็มานำ
ตอนนั้นมีเมียสองคนเนาะพี่น้อง มีน้องคน เดี๋ยวสะ เก็บก่อน
หอมยังวะ คือหอมแจ่วหน่อไม้ส้ม ห้วย สิป่นเขียดใส่หน่อไม้ส้มบ่ป้า ให้หลานกินนำแหน่ อุ้ย นึ่งหมากบวบอีกต่างหากพี่น้อง อาหารแลงแม่ป้าดำ ต้มเขียดขาคำใส่หน่อไม้ส้มอีกพี่น้อง มีทั้งขาคำขาเงิน
อยากเฮ็ด
ขาคำ
พริกแน่ พริก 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 พริกให้ป้าแน่ พริก พริกให้ป้าแน่ อาหารแลงเพิ่นมื้อนี้
พลอย
สิพาเอากล่องของฝากจาก FC ที่ฮักแพงป้ามาให้ มาเฮามาพากันแกะกล่องดีไหม หนูก็อยากฮู้คือกันแหมค่ะกล่องตั้ง400 บาทแหมมันมีหยังอยู่นี่
แม่อยู่นี่ จำได้เลยจำได้เลยถามว่าวันนี้เป็นไผ
เอ๊ะ
ป้าดำครับป้าด
อีหยังสิคั่นสมผักอยู่บ่
เนี่ยแล้ว
โอ้คั่นสมผักบัวพี่น้อง
สบาย
อุ้ยจักแม่นหยัง
ำบักลาสิกลัวเทือน
น่ะ
บักลาสิกลัวเทือนแม่
ที่เอาพ่อแต่บ่ไปปืน
อุ้ยสนละวนเป็นอย่างยิ่งบ่จักตึงๆบ่จักเต่งๆพี่น้องเอ้ย
อ้าว
กำลังจัดเตรียมใจ ใจ มาเป็นตากล้องให้แน่ โอ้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 
บอกว่าจะไปตีเขาได้ลูก ยายจะไปตีเขา
เตะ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 หยุดหยุดหยุด เอาละเด้อบาทนี่หืดาวอยู่พาน้องแลนลูก
ลังไง
อันนี้ก็คือโสมหนาของกล่อง อีหน่อยก็มานำสบายดีปะลุงนะลูก
โ
โอ้
เนยจ้างจังจังหรือเปล่าไปกินนี้
ลาเต้ก็เสื้อไผ่ให้ป้าดำ ลาเต้ได้ค่ะ
น้องตอนนี้ก็สิมาให้ป้าดำเพิ่นแกะใส่เบาใจเป็นตากล้องชินางเสียขางป้าดำเพิ่นว่าในกล่อง มันสิมีอีหยังเนาะอ้าวเบาใจเป็นตากล้องให้แน่
เออ
ตอนนี้ป้าดำกำลังแกะพี่น้องให้ป้าดำเพิ่นแกะเอามันมีหยัง
เออ
โอ้ยเออน้ำกรดดำดำ
เออ
น้องอาเต้
ตัง
โอ้
เบิ่งนำกันพี่น้องว่าไม่ใช่มีหยังเบิ่งในกล่อง
โอ้ยดูยังลูก
นะคือเนาะพี่น้อง
รุ่นว่ามันจะมีอะไรแน่
ไม่ผ่าบดซี่บ่ป้า
โอ้โหได้
ป้าดำ
หักบ่ป้า ยืนงงในดง
นี่คือชุดนอนนะฮะ ดูเบิ่งแล้วคือชุดนอนเนาะ มันเป็นหยังเบิ่ง
หอมห้วยห่วยเลยป่ะ
หอมแท้
มันมีหยังพี่น้องครับเบิ่ง
ไปหลับมาโดยตรงพี่น้อง400 บาท มันคืออหย่าง
มันคือชุดนอนแน่นอน
ออกไป
นม ยืนงง
คือผ้าปูนอน
นั่งงงในดงผาขาว
เอาไปตัดเห็ดเสือก็ได้
เฮ้ยมือตัวเปื่อนนะตัวอันตัวยาบายได้เลยประวัติอันนี้เขาต้องใส่กับคนสะอาดเนาะ
โอ้ยประดำคนดำๆเนาะ
เอาไปตัดเนาะ
ยัง
ก็ต้องสะอาด
มาป่ายังไง
ปึ้งปึ้งหนูป่า
โอ้โหเด้
อีอย่าบ่ายอี
มันยังคือขาวพี่น้อง
เจ้าป่าสมองมัน
ว่า
มีจักสุด
จับพออย่าไปกองคนที่ไม่ได้ยังมัน
แต่ว่าผ้าสบง
<laughs>
นี่คือผ้า
น้องอีว่าจะมาผ่าใช่ปะ
เออแม่
โฟกัสโฟกัสทางนี้แน่
หมอนี่ อ้าว อ้าว ดีใจพี่น้องเอ้ย
เอาไปตัดเฮ็ดชุดนอน
เอ้า ตัวนี้สีลายๆ พี่น้อง
ไปตัดเฮ็ดชุดนอน
ดีใจตักผ้าบ่
ที่นอน อ๋อ ผ้าปูที่นอนพี่น้อง มันมีจักผืน
มีจักผืน
โอ้ มีสี่ผืน
อย่างนี้
เบิ่ง ให้สังเกตเบิ่งพี่น้อง ให้สังเกตเบิ่งน้องอาเต้พี่น้อง นั่ง
นั่งซ่อม นั่งเบิ่ง นั่งชม
ขอบคุณหลายๆ ครับผม
อย่ามาลูก อย่า อย่า อย่า
อันนี้คือมี
มีหมากติ่ง
อาจจะเป็นชุดนอนก็ได้
เฮ็ดก็ได้ เฮ็ดก็ได้
มาเบิ่งนำกัน ไปเลยพี่น้อง ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว
เฮ็ดก็ได้
บ่มีแนวกินของเพิ่น ข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย ให้ใส่
โอ้
เฮ้ย บ่ได้สนใจหยัง สนใจตัวเดียวพี่น้องเอ้ย ข้าวว่าซั่น คนบางใหญ่มาข้าวพี่น้องเอ้ย
ข้าวล่าง
นี่เป็นของฝาก ฝากไว้ไทย
ผัก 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 ผักรถไฟ
บักหลาสิไปไสน่ะ
ป้า
บ่ บักหลาสิเข้ากล้องเป็นของฝากบ่
รอรับเด้อพี่น้อง รอรับของฝากไปแล้ว
อันเพื่อสิฮอดนะ
หันหน้ามาดู หันหน้ามาดู
ฮอดแล้วเด้อพี่น้อง ฮอดป้าดำแล้วเด้อ
ของฝาก
ที่นอน ขอบใจ FC
แต่สิปูจังใดยังบ่ฮู้
จักซื่อเนาะ
บ่ฮู้ซื่อกัน
ขอบใจ ขอบใจหลายๆ
ซื่อเพิ่นจักผีหยัง
มาฮอดป้าดำแล้วเด้อ ดีใจแล้ว ได้อันผ้าปูที่นอนแหละพี่น้องเอ้ย
ผ้าปูกับผ้าขาวเนาะพี่น้อง
ขอบใจหลายๆ ขอให้
สบายพรเนาะ
ให้อยู่ดีมีแฮง จากโควิดเด้อ
เออ ชื่อ
พี่น้องทางไทยบ่
พี่น้องทางไทย ชื่อลาวน่ะก็มีอยู่ห้องอ่านบ่เป็นป่ะ
เออ พี่น้องทางไทย
ครับ
เพิ่นส่งให้เฮา เฮาก็ส่ง ส่งให้เขาเจ้า เขาเจ้า
เมื่อเด้อ เมื่อเด้อ
เขาเจ้านำกล่อง
แล้ว ให้ลูกให้เลี้ยงเด้อ ผ้าที่นอนมาให้ป้าดำก็ขออายุหมั้นขวัญยืน ให้มีอายุหมั้นขวัญยืนเบิดสุผู้สุคน พร้อมด้วยการงาน ให้รุ่งให้เรือง ให้วิตจากโควิด บ่ให้มาใกล้แล้ว บัดนี้อยู่ดีมีแฮง สาธุ
ขอบคุณพี่แทนป้าดำเด้อ พี่เอ้ย พี่อยู่ดีมีแฮง ผ้าปูที่นอนขาวสะอาด
และ
ก็นึกว่าสิฝากให้ป้าดำไปตัดสูทเข้าบวชชี
นอน
นอน
นี่มีผู้นอนพี่น้องเอ้ย
หลานชาย
ตุ้ม ตุ้ม
หลานชายข่อยนอน
ตุ้ม
ให้ตุ้มให้ปกพี่น้องเอ้ย ให้เบิ่ง
มา มา มา
โอ้ย แกเอาขึ้นเป็นรูปนี่
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งลูกหลาน
แกเอาขึ้นเป็นรูปให้ขนาดมาตุ้ม
และอัน
โอ้ย อ้าว
อ่ะ ตุ้ม อ้าว ให้ตุ้ม
มา ผู้ใดร้องเป็นคนแรกพี่น้อง แม่น้องอาเต้พี่น้อง
แม่ที่ลูกแก้วมันมีแต่ขี้ดินน่ะ
เจอนี่เลย
สี่
อันนั้นเด้อ บ่ได้ น้าใหญ่
เออ บ่แล้ว
แม่ใหญ่สิเอานำป้าอยู่บ่นี่
จักแหละ
คนละผืนหนึ่ง
จักแหละ
เอากะปันกัน
ปันกันเนาะ
แม่ใหญ่กะอยากเอาปูที่นอน
เออ ปันกัน
กลับมา ยายดำ
นี่ บ่าวรัฐมีเมียสองคน
แม่ใหญ่ Ngeng.
พี่น้อง <laughs> ตากล้อง แล้วจังว่าแรดไปใส่อะนะ แล้วจังว่าแรดมาใส่อะนะ บ่
บ่แพ้พี่น้อง
โดดแรดมาใส่โลด มึงดู มึงดู
ลุกก็แพ้ ลุกก็แพ้ เอา
ป้าดำแม่มีแต่ขี้ดินจ้ะลูก
โอ้ย ลุกก็แพ้บักหล่า โอ้ย ลุกบ่ได้พี่น้องเอ้ย
บ่ได้ปูกระเบื้อง มีแต่ขี้ดินนั่นน่ะ
แล้วจังว่ากุมแรดมาใส่
ลงบักใหญ่พี่น้องเอ้ย บ่แพ้ ปิดกล้องนำก็เกือบบ่ทันพี่น้องเอ้ย พักกล้องนำเกือบบ่ทัน
เอาล่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสุขุสุคน สบายดีพี่น้อง ไปเด้อพี่น้อง